สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ต่ายก็จะ มาทำน้ำยาซักเสื้อผ้าเนื่องจาก เมื่อประมาณ 4 เดือนก่อนต่ายซื้อน้ำยามา
นานมากแล้ว
แล้วก็ซื้อไอ้นี่มาด้วย อันนี้มันเป็นเครื่องตวง พวกอาหารหรือว่า มันเป็นแบบตวงแบบวัดปริมาณน้ำอ่ะเป็นกรัมเป็นกิโลเป็นอะไรก็ได้แต่ว่า มันก็จะไม่เกิน 5-10 โลนะ คือ จะมาทำน้ำยาเนี่ยนานมากแล้ว แล้วก็ดองไว้ แล้วก็ไม่ได้ทำสักที ก็เดี๋ยวจะมา รีวิวการทำน้ำยา ซักผ้าแบบสูตรฆ่าเชื้อโรคนะ ใช้น้ำยาซักผ้าสูตรฆ่าเชื้อโรคได้ทั้ง ฝาหน้า แล้วก็แบบ ฝาแบบเปิดขึ้นอย่างเงี้ย ได้ทั้งสองแบบเลย โอเค ไปลุยกันเถอะ น้ำยาที่ใช้สูตรซักผ้าฆ่าเชื้อโรคก็มีเป็นแอมพิทอล แซนิโซ โมโนพอล เราก็ใส่กรดมะนาวไปนิดนึง น้ำเปล่าสะอาดแบบขวด 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัม ก็สั่งน้ำยามาจากบริษัทฮงฮวนจำกัดตามถุงนี้เลย สามารถสั่งได้ มีทุกอย่างเลย ส่วนสูตรน้ำยาต่างๆต่ายก็ได้มาจากเพจนี้นะ เคมีฟิสิกส์ของสิ่งทออาหารและของรอบตัว มาเริ่มทำกันเลย อันดับแรก ก็ใส่ แอมพิทอล 55AB 400 กรัม ลงไปเลย ทุกอย่างมันต้องเป๊ะนะ ท่านผู้ชมอย่าไปใส่เกิน จริงๆในสูตรนี้ไม่ต้องใส่กรดมะนาวก็ได้นะ แต่ว่าเผลอใส่ไปนิดหน่อย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันก็คงจะ อาจจะซักผ้าได้สะอาดขึ้นนิดนึง เพราะใส่อาจจะแบบ นิดเดียวเอง เครื่องชั่งอันนี้มันก็มีที่ไอ้นี่ด้วยนะ ที่ตัด แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ กดหนึ่งทีปุ๊บมันจะตัดของเก่า แล้วเราก็ใส่ของใหม่เข้าไป ตัวที่2ใส่เซนิโซ 200 กรัม ตัวที่3ก็ใส่ตามไปเลยโมโนพอล 400 กรัม ทุกครั้งที่ใส่ก็จะตัด ตัวเลขทุกรอบนะ แล้วพอ อันดับสุดท้ายก็ใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่าไม่ใช่จากน้ำก๊อกนะ น้ำเปล่าน้ำกินจากขวดอะ น้ำที่สะอาดสะอาดอย่างเงี้ย 1,000 กรัมก็เท่ากับ 1 กิโลกรัม แต่ตอนนี้ต่ายก็ใส่กรดมะนาวไปนิดหน่อย ค่อนฝา จริงๆไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ แต่กรดมะนาวมันเยอะไง ก็เอามาใส่ปนๆกัน เสียดายของ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนิดหน่อย อันดับสุดท้ายก็ใส่น้ำเปล่า 1,000 กรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม เอาให้ตัวเลขมันเป๊ะเลยไปได้สัก 2-3 ประมาณเนี้ย นิดๆหน่อยๆ แต่นี่ก็ใส่เป๊ะเลย พอเสร็จเราก็ยกออกจากเครื่องชั่ง แล้วก็มาคน น้ำยาทั้งหมดให้มันเข้ากับตัวน้ำ คนให้เข้ากัน คนจนกว่ามันจะเข้ากันดีอ่ะ ก็ใช้เวลานานนิดนึง ก็มีอุปกรณ์ไม่มากนะ ก็อันนี้ก็ใช้เป็น ชามอลูมิเนียม ส่วนไม้พายคนก็ใช้ไม้พายพลาสติกเนี่ยแหละ ส่วนที่ตักต่ายก็อะแดปมาจากขวดน้ำเปล่า เอามาตัดแล้วก็ทำเป็นที่หิ้ว เพื่อที่จะตักน้ำยาใส่ลงไปในขวดนะ ก็ขวดมันเหลือก็ใช้เป็นประโยชน์ ตอนแรกถ้วยลองใส่ขวดอันเนี้ย อันนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไร มันมีไส้ มันมีที่กรองอะ แล้วมันช้ามากเลย ก็เลยเปลี่ยนเป็นอันนี้แทน อันนี้จำได้ว่าซื้อมาจากร้านโดโซะ 60 บาท ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะ ใช้ดีมากเลย อันนี้ก็ตัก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 ไปให้มันเต็มขวด 1 เซตนี่สามารถทำได้ประมาณ 1 ขวดกับอีกค่อนหนึ่ง 1 ขวดมันก็ประมาณ 1,500 ซีซีใช่ไหม แล้วก็อันนั้นก็จะประมาณอีกขวดนึงก็ใส่ประมาณ 400 กรัมนะ ประมาณนี้ ก็ใส่ในขวดพลาสติกเนี่ยแหละ ใช้ขวดน้ำที่เรา กินน้ำหมดแล้วอย่างเงี้ย ก็เอามาใส่น้ำยาซักผ้าแบบฆ่าเชื้อโรคนะ นี่ก็เทไปให้หมดเลย พื้นที่ที่ทำก็มาทำในห้องน้ำอ่ะ เผื่อแบบน้ำยามันหกมันอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ล้างง่ายๆสะดวกสะดวกนะ ถ้าไปทำข้างนอกแล้วเกิดไปพลาดทำน้ำยาหกขึ้นมามันก็ทำความสะอาดค่อนข้างจะลำบากนะ ส่วนน้ำยาส่วนที่เหลือ ก็เอาไปซักหน้ากากอนามัยต่อแบบผ้านะ ใช้มันคุ้มค่าหน่อย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ได้ขวดกับอีกค่อนนึงนิดๆ ก็เรียกว่าคนหนึ่งขวดกว่าๆเนาะ นี่ก็ลองเทสเลย แต่กูกลัวว่าน้ำยามันจะกัดมืออะไรอย่างเงี้ย คิดว่าแบบน้ำยามันค่อนข้างน่าจะแรงนะ ก็เลยใส่ถุงมือในการซักหน้ากาก กลัวว่าน้ำยามันจะกัดมือเรา เพราะตอนที่ต่ายผสมน้ำยาลงไปอ่ะ มันก็จะมีโดนบ้าง แล้วมันก็จะแบบกัดผิวต่ายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผิวต่ายจะค่อนข้างบอบบางนะ ก็ป้องกันไว้ก่อนนะ จะได้แบบ ไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ซักเสร็จละ พร้อมตากเลย ฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อยเลย ก็ประมาณนี้แหละนะ ทำไม่ยากหรอก ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้เนาะ ประหยัดเงินด้วย เพียงเท่านี้ก็จะได้น้ำยาซักผ้าสูตรฆ่าเชื้อโรคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำง่ายมากเลยนะท่านผู้ชม ไม่ยากเลย ก็อาจจะเสียเวลาซื้อ เครื่องที่วัดกิโลอ่ะ แล้วก็ซื้อนั่นซื้อนี่มา ที่ต่ายซื้อมาต่ายจะทำเป็น2สูตรอ่ะ มีสูตรเป็นสูตรน้ำยา ซักผ้าแบบฆ่าเชื้อโรคใช่ไหม แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสูตรล้างผัก แต่สูตรล้างผักคือ ซื้อน้ำยา เขาเรียกว่าน้ำยาล้างผักตัวเก่ามันยังไม่หมด ก็เลยยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ มันราคาไม่แพงอ่ะ แล้วก็เวลาเราทำน้ำยาซักผ้าฆ่าเชื้อโรคขึ้นมา มันก็ใช้ได้นานหลายเดือนเลยดีกว่าที่เราไปซื้อน้ำยาฆ่าเชื้อโรคตามห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วทั้งหมดแบบหลายๆแกลลอนที่ซื้อมาราคาก็ 400 กว่าบาทเอง ก็จะได้ทั้งหมด2สูตรเลยนะ แต่ถ้าเกิดเอาสูตรเดียวก็ประมาณ 300 กว่าๆประมาณเนี้ยก็ไม่แพงเลย เราก็สามารถ มีน้ำยาซักผ้าแบบสูตรฆ่าเชื้อโรคใช้ได้นานแบบ มากๆเลยอะ 1ฝาก็เทลงไปในเครื่องซักผ้าใช่ไหม สามารถซักผ้าได้ประมาณ 15-20 ชิ้น เอาไว้มาพบกับคลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆ จะทำคอนเทนต์แนวไหนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะท่านผู้ชม บ๊ายบาย